ย้อนสาเหตุที่หนุ่มกรรชัยไม่ลงรูปครอบครัว คู่ภรรยากับเมย์อยู่ๆก็งานเข้าถูกโยงเป็นประเด็นจนได้ จากกรณีที่เจ๊มอย108ออกมาเผยข่าวเมาส์แซ่บๆของคนในวงการ ว่าด้วยเรื่องของสามีภรรยาคู่หนึ่ง ฝ่ายภรรยาเป็นสาวมั่น สตรอง เก่ง วันๆลงแต่รูปลูกและงาน แต่หลังๆไม่เคยลงรูปสามี พอสืบไปสืบมาได้ข่าวจากเพื่อนสามีบอกว่าคู่นี้เลิกกันแล้ว แต่เลิกกันด้วยดี เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก แต่ถ้าเห็นไปไหนมาไหนด้วยกันก็คือสร้างภาพ ส่วนฝ่ายหญิงนี้น่าจะมีคนใหม่แล้ว และแน่นอนว่าชื่อที่ถูกเอ่ยถึงเป็นหนึ่งในนั้น คือคู่ของหนุ่มกรรชัยและเมย์ปทิดา ทำเอาคนสนิทที่รู้จักคู่นี้เป็นอย่างดี อย่างมดดำคชาภาต้องออกมายืนยันเองเลยว่า ไม่ใช่คู่ของหนุ่มกรรชัยและเมย์แน่นอน เอาหัวเป็นประกันได้ ไม่ใช่แค่ยอมเห่ายอมโดนกระทืบ โดยมดดำได้บอกอีกว่าไปโฟกัสคู่อื่นเลย ไม่ใช่คู่นี้และก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นชาวเน็ตคอมเมนต์เรื่องหนุ่มกรรชัยไม่ค่อยหวานลงรูปภรรยาออกสื่อ จนเจ้าตัวต้องแคปมาโพสต์ชี้แจงกลางไอจีว่า เรื่องรูปคุณเมย์กับผมและมายูว่าไม่มีร่วมกันก็อย่ามาคิดแทนคุณเมย์ว่าต้องทนผมที่ไม่ลงรูปเขานะครับ เพราะถ้าคุณคิดมุมกลับอีกมุม คุณเมย์อาจจะไม่สะดวกให้ลงรูปเขาตอนนี้ก็ได้ เพราะงั้นอย่าคิดแทนคนอื่นครับ การที่คุณพิมพ์แบบนี้มันเป็นการชี้นำให้คนอื่นเข้าใจผิดและเกลียดชังผมได้นะครับ และอาจนำมาซึ่งความร้าวฉานในครอบครัวคนอื่นได้ครับ ถ้าคุณหวังดีก็ขอบคุณ แต่กรุณารู้จักหรือศึกษาคำว่าเรื่องส่วนตัวและสถาบันครอบครัวบ้างนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ